นี่ฮะ โอ้ ได้ที่ทางดีแล้ววะ ใช่ โอ้แปะ สางเหยียบ
อีกคันหนึ่งอยู่ในบ้านเป็นไฟนอน
เครื่องเดิมๆเลยขี่ได้เลยมันบ่นี่
ไล่เบรก
คือผมมั่งสั่งกิโลอะ โอ้ยาคูครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
ท่านออกแล้วปะ
เอาแล้ว
เดี๋ยว
เร่งปั๊ม
เร่งปั๊ม
ไป
<laughs> เอาเร่งปั๊มว่าข้างล่าง ตรงไหมปะ ดับเลยน้ำมันเบิดมันก็เบิดดับแล้วเนาะแยกไปนี่ฮะได้ของติดไม้ติดมือไปด้วยครับ กับ เครื่อง 4BC2 ครับร้อยแรงไปเจอกันที่ร้านได้นะครับ เดี๋ยว ครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็มาที่สกลนครนะครับอำเภอวานรนะครับ มาเยี่ยมยาม พี่น้องนะครับที่อยู่ กาฬสินธุ์นะครับมาหากินทาง สกลนครนะครับมาเยี่ยมยามนะครับเดี๋ยวเรา จะแวะนะครับแวะว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปไหม ไป เดี๋ยวไปชมกันครับผม นี่ฮะ ถึงแล้วครับผม โอ้ ได้ที่ทางดีแล้ววะ ใช่ โอ้แปะ ไอสอนผู้เดียว
หอย
โอ้มีของแปลกเลย
หอยขึ้นละ
ครับเมื่อไหม
โอ้แม่เอาไปบอกขั้นนี้
ใช่
เยี่ยมชุดโอนครบ ไล่เบรก
นี่นะ
ไล่เบรกไล่ยังไม่ ตรวจเลย
12R 4คอ
สร้างเหยียบสร้างเหยียบ
สร้างเหยียบ เจ้าบาทปะ คันนี้ไหม
มาเลย บาท
มีทะเบียนมีอย่างครบเลยกันบ่
เปลี่ยนมีชุดโอนครบ
เอาคือเป็น6น็อตวะ
โอ้ ดัดสันเนาะ
ดัดสันโอ้ดัดสัน สางเหยียบ
อีกคันหนึ่งอยู่ในบ้านเป็นไฟนอน
เครื่องเดิมๆเลยขี่ได้เลยมันบ่นี่
ไล่เบรกไม่กับจบเลยคันนี้
เครื่องติดมันบ่ ดัดสันรถปีใดเนี่ย โอ้สติกเกอร์ยังไม่ออกนะครับแถวสกลเนี่ย เครื่อง รถโบราณนี่เยอะแยะเลยนะ นี่ฮะ มีทะเบียนชุดโอนนะครับแต่ทะเบียนขาดหลายปีดัดสันสีขอ นี่ฮะ SD23 เครื่อง มิตซูแชมป์ นี่บ่สตาร์ทเบิ่งแล้ว
สตาร์ทอันมันดังอีสายพานมันบ่หมุนไหม
สายพานบ่หมุน
เอาพี่ ปั๊มมันตาย
คอปั๊มมันบ่ดี
จอดรถน่ะติด ง่ายโพดรถนะ ซิซึมรถ
รถมันจอดดนหรอ 4BC2 มันวะ
4
4BC2
2
เครื่องร้อยแรง ลองสตาร์ทเบิ่งแล้วเครื่องมันดีครับ โอ้ตัดทำไมโคบ่ตัวนี้ อะไรไม่โค อยู่อำเภอวานอนนะครับอะไรรถเล็ก ใคร หาอะไรก็มาลองมาดูครับนี่ครับพวกอะไรรถเก๋งรถเก๋ง นี่ ลองมาดูได้ ไหลรถเก๋งนะพวกแล็กพวงมาลัยพวกนี้ เครื่อง2002ก็มี ไซโคนฝาคือแตกมา ฝาแตก โอ้เบาะรถ พวกนะตู้แช่ ขนาดตู้แช่ยังใส่ คือประมาณสั่งกิโลอะ โอ้ยาคูครับ พวกไอ้กล่องไฟนี่ 4A ก็มีนี่ กล่องไฟ 4A อันนี้ของไอ้ ฮุนไดโซนาต้า เครื่องมาย่องก็มีครับ อะไร ไปลองมูเมื่อน้ำบ่
กูไม่เอาเลย
ฮะ
เอาตู้ความโง่นะ
บ่ นอนใส่นี่
กูนอนเป่าของอยู่
บ่นอนใส่คือว่าเห็นว่างนอน
นั่นดิ
โอ้นั่นน่ะตูบน่ะ โอ้ ไอ้การเหรอ
เอามันก็ซื้อตึง
โอ้ซื้อ เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้ว ซื้อโอ้พวงมาลัยเบาะเบอร์นี่ไหม
ซื้อแล้วเลย
ซื้อเศร้ากว่าไอ้แสนกว่า
แสนตัวแสนของแกเจ็ดเลย
งาน170,000
เจ็ดเท่ากันแล้วก็พักก่อน
เครื่องทีเอ็ก โอ้ คือ6สูบวะ มันมีปั๊มเครื่องโรตัสส่วนมากมันเป็น4สูบเลย
ตัวใหญ่เลย
โอ้เครื่องตัวใหญ่ โอ้มันเป็นตัวไอ้6กันนั่นแหละนี่ บัก60 LD SD 22บ่ตัวนี้23เผากระบะนะครับก็อยากได้ไปทำสาลี่ มีครับ โอ้มัดด้าหลังคาสูง นี่กระบะมาสด้า ให้สวยเลย พวกนี้รถไถครับ ซื้อทุกอย่างซื้อมา รถไถ เครื่องรถไถแรงมันก็ส้มข้างแน่นะ เครื่อง95แรง โอ้3ล้อครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ กำลังอยู่ช่วงตั้งตัว ลองเครื่องตัวนี้100แรง 4VC เกียร์85ไดสตาร์ทรุ่นเก่ากึกเลย ไฟหน่วยเดียวเตี๋ย โอ้มาใส่ คันนี้ รถสีเข้ามันปะ รถสีเข้าจอดอยู่ข้างอันนั้นมือนั่น อยู่ข้างอันนั้นไหมคอยมามือนั้นไหม
คนละข้าง
เอาไปใส่แล้วคันนะ
ข้างไหนข้างพุ่นล่ะ
เอ
ข้างนี้ล่ะข้างนี้
อคอยว่าคอยเห็นอยู่ไหมคอยมาอยู่ไหมมือนั้นไหมเจ้าบ่อยู่ไหม
ซ้อนไปก่อนแล้วเห็นปะ
งาน เดี๋ยวมาลองเครื่องตัวนี้ดู
ผ่านออกแล้วป่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยว
เร่งปั๊ม
เร่งปั๊ม
ไป
<laughs> เอาเร่งปั๊มว่าข้างล่าง ตรงไหมปะ แยกไหมปะ เดี๋ยวมันจะดับ ดับเลยน้ำมันเบิดมันก็เบิดดับแล้วเนาะแยก
บ่มีเครื่องน่ะ
บ่ไป น้ำหมดดันตัวเนาะ <laughs>
บ่
พอแล้วพอแล้ว จับรถพอแล้ว สายมันแตก สายอันนี้มันแตก
น้ำมันบ่
มันจะเบิด
ใช้ปั๊มเด็ก
แม่นแปลงปั๊มใส่เนาะ ปกติมันอยู่เทิงไม่ได้ปั๊มเลย
เอาล่ะ กดเลยบ่
พอแล้ว
เครื่องดีโหดเครื่องบานบ่แพง
แต่มันอยู่ บ่อเกลือเขาเนาะ
มันบ่ได้อยู่บ่เกียร์
สนิมกินกักเนาะ
ก็คือบ่เกียร์ซิ
ฮะ
คือบ่เกียร์ซิ ฉีดน้ำไว้วะฉีดน้ำมันไว้มันเลยล้างเลยฉีดอันน้ำมันที่ซื้อมาอันไหม
เครื่องมันดีอยู่ นี่ตัวนี้มัน
น้ำยาล้างเครื่องไหม
น้ำมันเอ็นนะมันก็เลยค่าเนี่ย
ถ้าเราฉีดออกอยู่มีลองฉีดไป
สนิมกินได้บ่
ถอดล่างออก น้ำมันเส
มา
โอ้บ่
ยากก็อยู่ร้านอะไร
ไอ้ที่เดือมานำเนาะ น้ำยาล้างเครื่อง
นี่ฮะได้ของติดไม้ติดมือไปด้วยครับ
โอ้ยเอ็นมาเนี่ย
กับ เครื่อง 4BC2 ครับร้อยแรงไปเจอกันที่ร้านได้นะครับ เดี๋ยวไป ล้างใหม่ครับเครื่องตัวนี้สวยกิ๊บเลย นี่ฮะ ดันเข้าไปเลยแห้งๆเลยนี่ ดันเข้าไปเลย ดึงผู้นึง
มาดิ
นี่คือละกระบะหักเลยมัน
มันจะลอกยางกู้คงยงเลย
ไปมัดทั้งนอก
ที่ไปจอดตารางได้เดี๋ยวคอยเอาเชือกไปมัด
มันจะบล้มวะ
เราเอาเชือกไปมัด
ขึ้นไปจับน็อต ติดไม้ติดมือไปด้วยครับไป นี่ฮะ 4BC2 ครับ ก็ได้เครื่องมาตัวหนึ่งนะครับ มายาม พี่น้องทางสกลนะครับ เป็นคนอยู่แถวบ้านนะครับ อยู่บ้านเดียวกันกับผมนะครับ อยู่แถวกาฬสินธุ์นะครับ แกมา ทำ ซื้อที่ซื้อทาง ตัดรถอยู่นะครับ อยู่ที่อำเภอวานรนะครับ ไปใคร หาอะไรรถกระบะรถเก๋งก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ อยู่อำเภอวานรนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ก็ได้นะครับ อยู่ใต้คอมเมนต์เลย ไป ฝากไว้ด้วยครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ กับช่องมาวินเชียงกงนะครับ วันนี้ก็ได้เครื่องนะครับ ตัวหนึ่งเครื่อง 4BC2 นะครับ ใครหาอะไรตัวไหนก็ลองติดต่อสอบถามได้ครับผมมีทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อนะครับ แถว บ้านผมนะ มีมอไซค์ยัน รถบัสรถ10 ล้อนะครับ มีทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อนะครับ ของแปลกๆ นะฮะ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ คอยติดตามชมนะครับ ว่าเราจะไปซื้อรถที่ไหนไปเอารถที่ไหนนะครับ มีอะไรตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ทีนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ